멋있다. 잘했다, 잘했다. พาเด็กๆมาปั่นจักรยานนะคะ ในมหาลัยนะคะ ข้างๆบ้าน ติดกับบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ มหาลัยใหญ่มาก เห็นไหมคะ มหาลัย อันนี้สนามฟุตบอล ก็มีสนามตะกร้อ อันนี้ก็สนามบาส สนามฟุตบอล เห็นไหม มหาลัยใหญ่มาก
먹을래. 더워.
네 바구니 앞에 있잖아. 이놈아. 가, 가. 스톱, 스톱. หยุดก่อนลูก หยุดก่อน 스톱. 아니, 아니. <laughs> 조심해야 돼. คนก็มาออกกำลังกายให้กันนะคะ เห็นไหม 오, 잘하네. 호빈이 잘했네. 잘해.
엄마 또 이야, 이.
이? 아, 이. 엄마 이 등. <laughs> 우빈이 삼 등. 조심해. อันนี้สนามตะกร้อป่ะนี่คือเตี่ยอะไรนี่ 조심해. มีคนมาออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ วิน <laughs> มิน 어디가? 빨리 와. 해나 가야지. 얼른 와. 엄마 먼저 간다. บริเวณนะคะก็ เห็นไหม บริเวณก็จะเป็นภูเขาด้านบนก็จะเป็นหอพักนักศึกษานะคะ แล้วก็มหาลัยด้วย แล้วก็เป็นหอพักข้างในด้วยนะคะ ใหญ่มาก นิดหน่อย แม่ก็ปั่นของแม่ด้วย ข้างบนเห็นไหมคะก็จะเป็นมหาลัย ตรงนี้ด้วยใหญ่มาก มหาลัยใหญ่มากนะคะ ทาลีอายาทาลี สนามบาส อืม ทาลีอายาฮันดา ไอกู ออกกำลังกาย เร่งความเร็ว <laughs> ด้านหลัง อันนี้คือแจ่มอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ทำไมไม่แจ่ม เฮดิน 앞에 봐. 조심해. จักรยานแม่ มีแต่อันนี้ <laughs> มีแต่อัน มีแต่ขี่สนิมน้ำมัน ว่าได้ขี่จักเทื่อ คนหน่อยเมื่อย 힘들어? 집에 가? 그거 봐. 물 먹고 싶어? 아빠 거기 있잖아. 아빠 바구니 앞에 있어. 거기서 기다려. <laughs> กวักพอมา คนมาออกกำลังกายเยอะมาก คนน่ะ เจ้ามา เจ้ายังพาลูกขี่รถมา <laughs> 조심해.